นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ วันนี้ นะ ก็ เป็นวัน ใกล้จะถึงวัน ปวารณาออกพรรษาแล้วนะ วันพรุ่งนี้ ก็เป็นวันปวารณาออกพรรษา นะวันนี้ก็คือขึ้น 14 ค่ำ เดือน 11 นะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันปวารณาออกพรรษา ก็3 เดือนนะ ของการอยู่จำพรรษา ในแต่ละปีละปีนะ ก็มีช่วง พรรษาสำหรับ พระภิกษุนะที่ อธิษฐาน พอถึงครบนะก็มีการปวารณาออกพรรษา เปิดโอกาสชี้โทษหรือ บอกกล่าว เรื่องราวต่างๆกันนะขัดเกลา กันตามลำดับ สำหรับ ปีนี้ญาติโยมก็ มีหลายเรื่องหลายราวนะ ที่ได้ กระทำในช่วง เข้าพรรษา ก็อย่าง สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง แล้วก็สมเด็จพระปิยมหาราช ได้เททองหล่อในพรรษา แล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมรูปมาแล้วก็มี สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง นะส่วนสมเด็จพระปิยมหาราชนั้น เททองเมื่อวันที่23 ตุลา ก็จะ อัญเชิญมาประดิษฐาน หลังจากออกพรรษาแล้ว เราก็จะได้ทำบุญกัน ต้อนรับพระองค์ ส่วน งาน เกี่ยวกับ การก่อสร้าง นะก็ค่อยๆเก็บไป ทีละจุดละจุดญาติโยมนะตอนนี้ก็ ทาสีมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง แล้วก็ ทาที่ประทับของพุทธเจ้า28พระองค์ นะพุทธเจ้า28พระองค์เป็นสีทองแล้ว ที่ประทับช่างว่าเอาสีขาว และผู้ใหญ่บอกสีขาวดีกว่าเพราะว่าจะทำให้ ปรากฏสีทองชัดเจน ตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว ตอนนี้เมื่อทาสี ปุ๊บ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ติดตั้งพัดลมติดตั้งไฟอะไรต่างๆใหม่ ด้านล่างไม่เท่าไหร่ญาติโยมตอนนี้ก็ ติดตั้งไฟใหม่ให้ดูเหมาะสม ส่องสว่างสวยงามญาติโยมตอนนี้ เหลือแต่ทาสีด้านข้างๆ นะแล้วก็ส่วนด้านบน มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณทั้ง14องค์นั้น ก็จะติดตั้งสปอตไลท์ นะซึ่งมีทั้งหมด 6 จุดนะข้างบนนะญาติโยม6 จุด แล้วก็ด้านล่างอีกจุดหนึ่งเป็น7 จุดด้วยกัน ส่องให้สว่าง สปอตไลท์เนี่ยนะราคาคร่าวๆนี่ราคาแบบยังไม่ได้คิดค่าสาย ไฟค่าติดตั้งอะไรนะ เฉพาะแค่สปอตไลท์เลยนี่ก็ประมาณอยู่ในราคาประมาณ 3,500 ค่าช่างค่าอะไรด้วยก็นะ แต่เราไม่ต้องอะไรมากช่วยกัน ค่าสปอตไลท์ญาติโยมนะ ดวงหนึ่งก็ 3,500 นะทั้งหมดมีอยู่7 จุดด้วยกัน ญาติโยมที่ต้องการจะทำบุญด้วยสปอตไลท์ ที่ส่อง มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เห็น ชัดเจน ก็สามารถร่วมทำบุญกันได้ นะมีทั้งหมด7 จุดด้วยกันนะจุดละ 3,500 และญาติโยมก็ร่วม ค่าสายไฟค่าช่างนั้นก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมก็แล้วกันสปอตไลท์มีอยู่7 จุดนะ7ละ 3,500 จุดละ 3,500 ญาติโยมก็ร่วมทำบุญกันได้เพราะว่าจะได้ เปิดให้สว่าง เนี่ยนะ ในช่วง เดือนเกิดนี่แหละญาติโยมนะพฤศจิกายนนี่แหละ ลอยกระทงแต่พอดีอาตมาไม่อยู่ แต่ว่า เราก็ จะได้เปิดในเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ นะเพราะว่า อยู่ในช่วงเดือนเกิดของอาตมาภาพเองนะก็เขาทาสีเสร็จอะไรเสร็จก็พอดี นะเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรนี่นะ จะได้ติดตั้งแล้วก็จะได้สว่างไสว ก่อนปีใหม่นะให้สว่างก่อน ฉะนั้น ญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญกันได้นะสำหรับสปอตไลท์เนี่ย นะซึ่งพอส่องไฟสว่างนะก็จะเห็นชัดเจน ที่สำคัญก็คือเห็นสิ่งที่ พวกเรา ได้ร่วมกันสร้างร่วมกันบูชา ก็คือมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ แล้วก็เห็นพระพุทธเจ้า28พระองค์ชัดเจน นั่นคือ สิ่งที่ พวกเรา นะจะได้ รับผลอานิสงส์ นะก็เพราะว่าทำให้คนได้เห็น พระพุทธเจ้า28พระองค์ เห็นมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ เห็นเสาจักรวาลหลักจักรวาลส่อง สว่าง ญาติโยมก็มาร่วมทำบุญกัน นะ เพราะ แสงสว่างนั้น เป็นเดชเป็นอำนาจนะเป็นสง่าราศี อย่างที่อาตมาบอกนะ บอกเกี่ยวกับการ ตั้งเสาจักรวาลนะญาติโยม ธาตุดิน เป็นปฐวีธาตุนะธาตุดิน ทิศตะวันออกบุรพา ธาตุดินเนี่ย เป็นความมั่นคง ทิศ ทักษิณ ทิศทักษิณเนี่ย อาโปธาตุ เป็นความอุดมสมบูรณ์ ทิศประจิม เตโชธาตุ มีเดชมีอำนาจ ทิศอุดร วายโยธาตุ มีการเจริญสัมพันธไมตรี ซึ่งตอนนี้ก็ ทำให้ สว่าง นะ เสา ก็เป็นลักษณะความมั่นคง นะเป็นของใหญ่ที่เต็มไปด้วย มีก้อนหิน ขนาดใหญ่ๆ มี นะสิ่งที่เป็นพลังนะ เป็นก้อนหินนะเป็น แท่นปูนขนาดใหญ่ๆหนาๆ เป็นพลัง เป็นปฐวีธาตุ แล้วก็มีบ่อน้ำ นะบ่อพระบัวเข็ม บ่อกวนอิม บ่อแม่พระธรณี มีอยู่3บ่อ เป็นความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เหลือไฟนะธาตุไฟเนี่ยแสงสว่างเนี่ย เป็นเดชเป็นอำนาจนะ ส่วนลมญาติโยมก็เห็นนะลมก็คือเป็นธงนะธงที่ปักไว้ข้างบน ธง นะ4ชุดด้วยกันที่ปักไว้ปลิวไสว แล้วก็เป็นช่องทางนะให้เกิดลมขึ้นนะ เนี่ยก็ต้อง ปรับปรุงนะ ให้เกิดพลังงาน เกิดพลานุภาพ เราก็ค่อยๆเก็บนะทีละส่วนละส่วน เพื่อให้พุทธภูมิสำเร็จ ในอัตภาพที่เราเป็นมนุษย์เนี้ยนะ แล้วก็ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรก็เช่นกัน จะได้เริ่ม นะก็ปีหน้านะญาติโยมก็คือเรา นะก็ไปที่ พระบาทห้วยต้มพระบาทแก่งสร้อยแล้ว นะไปช่วงลอยกระทงเนี่ยนะ ไป แล้วก็ต่อมาก็ต้องไปที่ศรีสังเว นะไปอินเดียสักนะ สักหน่อยหนึ่งเรียกว่าไป ขอพรที่นั่นนะเสร็จแล้วจึง จะได้ ตั้งหลัก นะตั้งหลักก็คือเปิดทางสร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตร เราก็ค่อยๆเก็บไป นะเก็บงาน เก็บ มหากุศล เก็บทีละ จุดทีละจุด ค่อยๆเลือกเก็บ พอเรามี สวนดอกไม้อยู่แล้ว เราจะเก็บ ดอกไม้ของเรา ไปทำกุศลอะไรล่ะ เราก็เก็บกัน เพราะการเป็นมนุษย์เนี่ย ที่เราได้รับเนี่ยเหมือนกับสวนดอกไม้ และเราจะ เอา สวนดอกไม้ของเรา ไปทำอะไร ถ้าปล่อยให้ สวนดอกไม้ของเรา เหี่ยวเฉา ก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเรา เก็บดอกไม้ เอาไปบูชา สิ่งที่คุณบูชา ก็ย่อมเกิดประโยชน์ มหาศาล ฉะนั้น ตลอดชีวิตของเราที่มีอยู่เนี่ย เราก็ค่อยๆเลือกเก็บ ทีละอย่างละอย่างญาติโยม สร้างให้สำเร็จ ภายใน อัตภาพที่มนุษย์ของเราเนี่ยนะทั้งพุทธภูมิ ทั้งดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ยาก แต่ว่า เราก็ควร เจริญความเพียร ควรสร้างควรทำ เพราะว่า เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว ที่เราได้เกิดมา ทันเวลาพอดีสำหรับช่วงนี้ ถ้าพลาด จากตรงนี้ไป พลาดจากเวลาที่ดีอย่างนี้ไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้อีกเมื่อไหร่ เพราะโอกาสของเรามีเพียงแค่เท่านี้เอง เราต้องรีบ ทำ ต้องรีบเก็บ อย่าปล่อยให้ เวลาที่ดีๆอย่างนี้ เสียหายไป จะมัวชักช้าไม่ได้เพราะว่าพลาดแล้วพลาดเลย โอกาสที่จะได้ทำไม่มีอีกแล้ว นะฉะนั้นก็ เราก็ช่วยกันเก็บนะช่วยกันทำนั่นคือ เราต้อง ค่อยๆทำไป นะ ทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความระลึกถึงนะเป็นประจำ อย่าปล่อยให้ เวลาอันดีงามอย่างนี้ ผ่านพ้นไปนะญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะ ที่อาตมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง พุทธภูมิแห่งนี้ ให้สำเร็จในพระร่างกายที่เป็นมนุษย์นี้แล้วก็ สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรให้สำเร็จ สมบูรณ์ ในอัตภาพที่เป็นมนุษย์นี้ก็สามารถร่วมทำบุญกันได้นะญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ ร่วมทำบุญสร้างสปอตไลท์ มีอยู่7จุดด้วยกัน จุดละ 3,500 นะก็สามารถร่วมทำบุญกันได้หรือญาติโยมประสงค์ทำเนี่ยไฟแสงสว่างนี่แหละนะเป็นค่า ช่างค่าสายไฟนั่นก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ ทำกันได้ แล้วก็ค่าพาหนะนะเดินทางไปอินเดียนะสำหรับญาติโยมที่จะร่วมทำบุญนะ เพื่อสนับสนุนการเดินทางไปอินเดียในครั้งนี้ ก็ร่วมทำบุญกันได้นะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 029120369 029121971 029121971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อ กรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังสุอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไปพบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้เจริญพร